สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาที่ วัดบ้านผักขะนะครับมา
ก็ถือว่า
ดูงานของ
ก็ขออนุโมทนาเด้อโยม
งานพิธีของหลวงตาขึมนะครับซึ่งท่านได้มรณภาพไปเม
โยมเด้อโยม นะของท่านการเมือง นะ
ื่อวานนะครับ
สีกิเก
หรือว่าวันก่อนนะครับ
นิวนะร่วมให้ ถ้าหาไม่
ซึ่งหลวงตาขึมท่านได้มรณภาพไปเมื่อวันที่
ของ แล้วก็ส่งมาหลวงปู่ทองนะคุณ หัสมัยแท้โต
26 พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณสักบ่าย
200 บาทคุณเรนู วรีรัตน์
2 โมงนะครับคุณผู้ชมครับ
200 บาทดา
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่
คำสัตน้อยนะ
ญาติโยมนะครับมา
ท่าน
กราบ
ของศิรินะ 200 บาทหลวงพ่อดาวเลี้ยงของโยมมา1,000
ไหว้สรีระของ
บาท
หลวงตาขึมนะครับ
แล้วก็คุณ
หลวงตาขึมอยู่ที่วัดบ้านผักขะ
นาชัดชัย
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัด Sisaket นะครับ
กะ เนิน พัทยาเขียวสะอาด200 บาทพร้อมครอบครัวขออนุโมทนาบุญในส่วนนี้ถือว่า
บรรยากาศภายในวัดของ
หลวงพ่อพระเดชพระ
หลวงตาขึมนะครับ
ธรรมโล
วัดบ้านผักขะ
ที่ ท่านก็
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัด Sisaket นะครับ
และญาติโยมที่มาแล้วก็ขออนุโมทนาร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าบังสกุล
ญาติโยมก็ยังมากัน ไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น่าจะมาเยอะช่วงเย็นๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า ได้ เปิดโอกาสให้ญาติโยมนำและญาติโยม